แจ้งข่าว แจ้งข่าว จบคดีหวย 30 ล้าน ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จากกรณีร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล หรือหมวดจรูญ อดีตข้าราชการตำรวจสำนักงานภูธรบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ถูกรางวัลที่ 1 ฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2560 เลข 533726 จำนวน 5 ใบ เป็นเงินจำนวน 30 ล้านบาท ต่อมานายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชา อ้างว่าฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลเป็นของตน และได้ยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูญข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร จากนั้นเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 62 ศาลจังหวัดกาญจนบุรีมีคำพิพากษายกฟ้องร้อยตำรวจโทจรูญ แต่ครูปรีชาได้ยื่นอุทธรณ์สู้คดีต่อ ล่าสุดวันที่ 20 ตุลาคม 2563 เมื่อวานที่ผ่านมา เวลา 9 นาฬิกา ศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้นัดอ่านคำพิพากษาอุทธรณ์ภาค 7 ในคดียักยอกทรัพย์และรับของโจรที่ครูปรีชาใคร่ครวญเป็นโจทยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือหมวดจรูญสำหรับคดีหวย 30 ล้าน ศาลชั้นต้นฟังข้อเท็จจริงว่าโจทก์ไม่ใช่ผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข 533726 รวม 5 ฉบับ ดังนั้นโจทก์จึงไม่ใช่ผู้เสียหายไม่มีอำนาจฟ้องและศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโดยมิได้วินิจฉัยว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่นั้น จึงเป็นการพิจารณาพิพากษาคดีที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว ไม่ใช่เรื่องนอกฟ้องนอกประเด็นดังที่โจทก์อุทธรณ์ข้อนี้ของโจทก์ฟังไม่ขึ้นพิพากษายื่นยกฟ้องตามขั้นตอนของกฎหมาย หากศาลอุทธรณ์ภาค 7 มีคำพิพากษายกฟ้องหมวดจรูญยื่นตามศาลชั้นต้นแล้ว ตามกฎหมายก็จะทำให้คดีนี้กลายเป็นคดีต้องห้ามฎีกา และถือว่าคดีนี้จบสิ้นลงหลังจากยืดเยื้อมานานรวม 3 ปี